มันไม่ข้างในมันไม่มีขายอะ ผมรู้จริงผมว่า เคยไปดูบอลมา มัน สนามกีฬากับ เอ่อตอนไปดู คอนเสิร์ตน่าจะเหมือนกันคือว่าถือแก้วเข้าไปได้ สนามกีฬาได้แน่นอนเพราะผมเคย ใส่ใส่แก้วเข้าไป เปิดกระป๋องเทหน้าเอ่อหน้าประตูทางเข้า แล้วก็ ถือเข้าไป เอาหลอดทัดหู โอ้ ยขอบคุณครับพี่กระเป๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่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 ต้องส่งอะไรมานะพี่ ผมจะแต่งหน้าเดี๋ยวตื่นเต้นตก ไปไปเที่ยวเถอะครับไปดูบอลเถอะครับ ตกใจหมด ใช่แก้วพลาสติก ตอนนั้นผมไปดูกับน้องกับกระเต่าแล้วก็กับเพื่อนแต่เต่าก็ไม่ดื่ม ไปนั่งดูบอลอ่างทองเอฟซี ต้องมีพัดด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเบา ครับพี่กระแสสวัสดีครับ อืมเดี๋ยวโทษส่งเดชเลยเขียนตามไม่สวย สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ
จบแล้วครับการบรรเลงเพลงโหมโรงนะครับปี่พาทย์คู่ใจของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับทีมงานของคุณสมานบุญจันทร์ ปี่พาทย์เกรดเอ ระดับอินเตอร์นะครับจากจังหวัดอ่างทองคู่ใจของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับบรรเลงปี่พาทย์เอกโดย คุณเป้ต้องรักนะครับ ช่วงนี้ครับผู้ชมมาแล้วนะครับเชิญจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะครับรับรองว่า
ไปพิษณุโลกอีก ประมาณสิ้นเดือนอะ ไปไปพิษณุโลกแล้ว
คืนนี้ไม่ผิดและคาดหวังเป็นอย่างแน่นอนนะครับกราบขอบคุณนะครับคณะเจ้าภาพนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับที่ประสานงานติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทุกสถานที่นะครับผู้ชมชาวหนองหลวงและผู้ชมจากกทม
จำไม่ได้เหมือนกันว่าวันไหนครับ
สิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระคุณท่านไปนานๆนะครับแล้วก็มีงานครั้งหนึ่งคราวใด
จุดเก้า
อย่าลืมติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรไปประดับเกียรติในงานของท่านนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ นะครับทางบูธสีส้มนะครับมีผลิตภัณฑ์ของทีมงานศรรามน้ำเพชรมาจัดจำหน่ายให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบางท่านถามว่าเหรียญบรมครูแสนล้านยังคงลงอยู่หรือไม่นะครับติดต่อข้างเวทีได้เลยนะครับจัดสร้างโดยพระเอกศรรามเหน็บลาภนะครับมีหลายๆเกจิคณาจารย์นะครับร่วมปลุกเสกและก็พลีมวลสารในเหรียญชุดนี้
โอ้ก็ยังมีเวลา
นะครับสนใจติดต่อทางบูธสีส้มได้เลยนะครับ
เชิญครับตรงไหนมีที่ว่างติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่เพื่อรอชมผลงานการแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชร และก็อย่าลืมนะครับไปเยี่ยมชมที่บูธลอตเตอรี่พัดครับสีแดงอยู่ด้านหลัง นะครับเต็นท์ตรานกพัดนะครับลอตเตอรี่พัดผู้สนับสนุนของทีมงานลิเก ศรรามน้ำเพชรซื้อง่ายโอนไวไว้ใจได้เชิญตรงไปเยี่ยมชมไป
สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีครับ
สอบถาม รายละเอียดนะครับมาเป็นสมาชิกของนกพัดกันซะก่อนแล้วก็ใครมีเลขเด็ดในใจ อยากเป็นเศรษฐีคนใหม่ไปเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่พัดรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับซื้อง่ายโอนไวไว้ใจได้ลอตเตอรี่พัดนะครับขอบคุณ ผู้ชมพี่น้องชาวท่าตะโกจังหวัด